สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านคะดาวศุกร์ขยับย้ายรอบนี้นะคะดวงชะตาของท่านนั้นจะดีขึ้นดาวจะหนุนนำและผลักดันสิ่งดีๆมาให้แก่ชาวลัคนาราศีเมถุนค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมขออภัยนะคะเพราะว่าเพิ่งลงคลิปราศีเมถุนไปนั่นเองค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวลัคนาราศีกุมเป็นช่วงที่ท่านดวงดีมากแต่ดวงดีด้านใดบ้างจะต้องระมัดระวังอะไรบ้าง มารับฟังกันเลยนะคะดาวศุกร์จะย้ายในวันที่ 21 พฤษภาคมยาวไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายน ปี 2567 นะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านคะถ้าท่านตั้งใจทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จหลังจากวันที่ 21 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ หากที่ผ่านมาท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยการทำงานก็มักจะติดติดขัดขัดได้ก็ไม่คุ้มค่ากับที่ท่านได้ออกแรงไปหรือว่าลงทุนไปแต่ว่าหลังจากวันที่ 21 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะท่านจะดีขึ้นการทำงานการติดต่อต่างๆก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นการงานสามารถคาดหวังได้หลายสิ่งหลายอย่าง หากท่านนั้นมีความรู้สึกว่าเหนื่อยและเครียดในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาในช่วงระยะเวลานี้สิ่งเหล่านั้นจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ท่านจะมีข่าวดีๆมีโชคมีลาภเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาปัญหาบางอย่างที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาก็จะได้รับการแก้ไขนะคะแนะนำนะคะชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามโดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญมากๆให้ท่านเร่งลงมือทำนะคะอย่ามัวแต่เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะทำลงมือทำเลยค่ะ อยากทำอะไรก็รีบทำเพราะท่านจะทำสำเร็จนั่นเองนะคะ บางท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังคนจะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นจากสิ่งที่ท่านทำคนจะกลับมานิยมชมชอบมีชื่อเสียงจากการแก้ไขกับปัญหาด้วยสำหรับบางท่าน ท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือในสายงานของท่านการงานจะประสบความสำเร็จท่านจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในสิ่งที่ท่านทำไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามหรือไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะ ท่านจะทำงานจะทำให้ท่าน โด่งดังมีชื่อเสียงคนจับจ้องและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้คนจะไว้ใจท่านจะมีใครบางคนนำโอกาสดีๆมาหยิบยื่นมาเสนอให้แก่ท่านโอกาสใหม่ๆด้านการงานจะเข้ามานะคะท่านจะได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้น connection จะกว้างขึ้นบางท่านจะเจริญเติบโตในสายงานแบบที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงว่าจะได้ทำจะได้มาอยู่ในสิ่งที่ท่านอยู่ณปัจจุบันสิ่งดีๆที่ท่านได้รับในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านคะนั่นก็เป็นเพราะว่าอยู่ ในช่วงที่ผ่านมาท่านค่อนข้างที่จะซื่อสัตย์ขยันอดทนไม่กลัวอุปสรรคและปัญหาเรียกได้ว่าขยันหมั่นเพียรนะคะ และเมื่อถึงคราวดวงดีความโชคลาภ ความดี ที่ท่านเคยทำ ท่านก็จะกลายเป็นว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ สิ่งดีๆเริ่มที่จะทยอยเข้าหาและก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญด้วยสิ่งที่ท่านได้มาในช่วงระยะเวลานี้คือคุณงามความดีที่ท่านทำสะสมมานั่นแหละค่ะ ที่สำคัญผู้หลักผู้ใหญ่และคนรอบข้างก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือส่งเสริมเกิดความเชื่อมั่นและไว้ใจในตัวท่านมีโอกาสใหม่ๆด้านการงานเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะมอบโอกาสดีๆให้กับท่านท่านจะได้รับผิดชอบโปรเจกต์ที่มีความสำคัญท่านจะได้โชว์ศักยภาพในการทำงานของท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้บางท่านจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านได้ศึกษาหาความรู้มาดีแล้วบางท่านก็จะค้นพบช่องทางใหม่ๆค่ะในการทำงานหาเงินเพิ่มเป็นช่วงที่ท่านอยากออกนอกกรอบอยากทดลองทำสิ่งใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยทำมาก่อนบางท่านก็เริ่มรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำบางท่านก็เริ่มที่จะนำงานอดิเรกกลับมาทำอาชีพเสริมแบบจริงจังขอแนะนำนะคะสำหรับท่านใดที่ตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่นะคะชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านค่ะในช่วงระยะเวลานี้ให้ท่านออกหาสมัครงานเอาไว้เยอะๆทั้งไปด้วยตัวเองหรือสมัครผ่านโลกโซเชียลออนไลน์สมัครไว้เยอะๆเลยค่ะและอย่าเพิ่งเลือกงานมากจนเกินไปนะคะหากงานนั้นไม่ผิดกฎหมายให้ท่านรับทำเอาไว้เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีโอกาสสูงมากที่จะได้งานทำ ช่วงดวงดีดวงเปิด อย่าอยู่กับที่นะคะชาวลัคนาราศีกุมแนะนำถ้าท่านอยากได้อะไรก็ตามให้ท่านรีบลงมือทำสำหรับท่านใดที่ค้าขายก็ให้จัดโปรโมชั่นเพิ่มช่องทางการขายออกงานออกบูธหรือว่า หากท่านนั้นคิดอยากจะทดลองตลาดใหม่ๆก็ทำได้ปรับเปลี่ยนและพลิกแพลงการขายบ้างอย่าขายแบบเดิมๆแล้วท่านจะขายดีขึ้น ลูกค้านิยมชมชอบได้ลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันนะคะ ลูกค้ารายเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปก็จะกลับมา ได้ลูกค้ารายใหม่เพิ่ม ลูกค้าจะช่วยท่านแชร์ และเขาจะแนะนำกันปากต่อปากนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ ท่านค่อนข้างมีเสน่ห์ เรียกได้ว่าหน้าตาชวนมองพูดจากับใครเขาก็มีความรู้สึกว่ารู้สึกดีด้วย อยากจะพูดคุยด้วย บางท่านพูดจาเป็นเงินเป็นทองสำหรับท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างที่จะดวงดีดวงปัง พูดจาน่าเชื่อถือพูดอะไรออกไปเขาก็ยอม เขาก็พร้อมที่จะปฏิบัติตาม หากค้าขายพูดอะไรออกไปเขาก็อยากจะซื้อ อยากจะทดลองสินค้า ช่วงนี้อย่าเก็บตัวนะคะ ท่านจะต้องออกพบปะผู้คนออกงานสังคมบ้าง เพราะท่านจะได้รับสิ่งดีๆ ได้รับไอเดียใหม่ๆ ในการทำงานหาเงินเพิ่ม ซึ่งเกิดขึ้นจากการที่ท่านได้พูดคุยกับคนอื่นๆมากขึ้นนั่นแหละค่ะ ในช่วงนี้ท่านจะได้เดินทางไปนั่นมานี่ค่อนข้างที่จะบ่อยพอสมควร เป็นช่วงที่ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตา มีเรื่องให้ท่านต้องเร่งจัดการ และเป็นเรื่องภายในครอบครัวของท่านด้วย หากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับบ้านที่ดินอสังหาในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้ทำแน่นอน บางท่านจะประสบความสำเร็จบ้านที่ดินอสังหาจะนำข่าวดีมาให้ บางท่านจะได้ใช้เงินไปกับการซ่อมแซมต่อเติมรีโนเวทบ้าน หรือว่าสร้างบ้าน เป็นช่วงที่ท่านจะมีความสุขนะคะ ไม่ค่อยมีเรื่องหนักอกหนักใจเข้ามาหาท่าน สักเท่าไหร่ รู้สึกดีโล่งอกโล่งใจและผ่อนคลายมากขึ้น สบายใจมากขึ้น ยังคงมีปัญหาแหละ แต่ว่าปัญหาส่วนใหญ่ที่เข้ามามักจะเป็นปัญหาที่ท่านแก้ไขได้นะคะ และหากติดขัดมีปัญหาขึ้นมาจริงๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ก็มักจะเป็นปัญหาที่ท่านนั้นสามารถแก้ไขได้นะคะ ที่สำคัญท่านจะมีคน ให้ความช่วยเหลือดีกว่าช่วงที่ผ่านมาด้วย บางท่านมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น ได้บ้านได้รถได้ที่ดินอสังหา เกิดความมั่นคงในชีวิต บางท่านจะมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นแต่ว่าหนี้สินที่ได้มาเพิ่มในช่วงระยะเวลานี้จะเป็นหนี้สินที่ทำให้ท่านนั้นมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในภายภาคหน้า บางท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทาง ท่านมีดวงได้เงินพิเศษนะคะ บางท่านก็ได้เงินพิเศษจากงานพิเศษ บางท่านได้เงินพิเศษจากงานประจำ บางท่านเกิด ความ สุขภายในครอบครัวเพิ่มมากขึ้นที่ผ่านมาท่านมีเรื่องให้ต้องเร่งจัดการภายในครอบครัว และมีเรื่องยุ่งๆเกิดขึ้นในครอบครัว แต่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บรรยากาศภายในครัวเรือนจะดีขึ้น หากท่านมีปัญหาคนในครอบครัวจะให้การช่วยเหลือได้ คู่ครองจะช่วยเหลือท่านได้ทั้งด้านการเงิน และเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวที่ดีแก่ท่านด้วยนะคะ เขาจะช่วยท่านได้ในบางเรื่อง ถึงแม้ว่าจะมีใครบางคนทำให้ท่านนั้นมีความรู้สึกว่าหงุดหงิดโมโหและอึดอัดใจอยู่บ้าง แต่จะเป็นช่วงที่ท่านนั้น มักจะรับมือได้เอาอยู่กับคนรอบข้างทั้งที่บ้านและที่ทำงานนะคะ แม้แต่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็มักจะสำเร็จ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การเงินของท่านดีขึ้น บางท่านจากที่แย่ๆ กลับมามีกินมีใช้ไม่ขาดมือหมุนเงินได้คล่องขึ้น อยากได้อะไรท่านก็จะได้ซื้อ อยากจะไปไหน ท่านก็จะได้ไป มีดวงได้บ้านได้รถได้ที่ดินอสังหา มีดวงได้รับผลประโยชน์จากการแก้ไขกับปัญหา จะได้เจอกับคนที่ท่านรู้จักแต่ไม่ได้เจอกันมานาน ถามว่าเหนื่อยไหม ยังคงอยู่ในช่วงที่เหนื่อยนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของชาวราศีกุมภ์นะคะ เพราะว่าท่านไม่ค่อยได้อะไรมาง่ายๆอยู่แล้ว แต่ในช่วงระยะเวลานี้มันจะง่ายขึ้น เหนื่อยแหละ แต่ท่านจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มีโชคมีลาภ สำหรับบางท่านที่พื้นฐานดวงดีๆ ท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าลงทุนระยะสั้นๆนะคะ มีปัญหาแต่จะแก้ไขได้ แต่ว่าอยากจะเตือนนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้อย่าไว้ใจคนรอบข้างมากจนเกินไป อย่าได้เชื่อใจคนอื่นมาก ระวังถูกหลอกถูกโกง มีคนจ้องเอารัดเอาเปรียบท่านอยู่นะคะ ไม่เหมาะที่จะให้ใครกู้ยืมเงิน โดยเฉพาะคนใกล้ชิด เขาจะรับปากอะไรยังไงก็ตามอย่าไปเชื่อ อย่าเชื่อในสิ่งที่เขาพูด หากเผลอให้เขาหยิบยืมเงินไปแล้วระวังนะคะ เขาจะไม่รักษาคำพูด ไม่ทำตามคำพูด การนัดหมายต่างๆจะมีการเลทเลื่อนล่าช้า โดยภาพรวมดวงดีแต่ให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆ การเงินบอกเลยนะคะว่าดีขึ้นแน่นอน บางท่านนี่จะมีเรื่องน่ายินดีน่าชื่นใจเกิดขึ้นด้วยในช่วงระยะเวลานี้ ข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุข หากแม้นคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนาให้ท่านเงินไหลนองทองไหลมานะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา ให้ท่านนั้นพบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี สวัสดีค่ะ